การทำน้ำหมักใบเตยเพื่อไล่แมลงโดยธรรมชาติเตยจะไม่มีแมลงศัตรูจึงนำเอาคุณสมบัติเหล่านี้นะครับมาทำเป็นน้ำหมักไล่แมลงซึ่งหลังจากที่เราใช้งานไปแล้วจะทำให้รสชาติของพืชผักเปลี่ยนไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งทำให้พวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆเนี่ยเข้าใจผิดเขาก็จะไม่เข้ามาทำลายสำหรับวิธีการทำนะครับจะหั่นเตยให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะดึงเอาสรรพคุณในใบเตยออกมาให้ได้มากที่สุดใช้อยู่ครึ่งกิโลเติมกากน้ำตาลลงไป100 ซีซีหัวเชื้อจุลินทรีย์ใช้500 ซีซียิ่งใช้เยอะยิ่งดีเพราะว่าจะช่วยดึงเอาสรรพคุณต่างๆออกมาได้เร็วขึ้นจากนั้นเราก็เติมน้ำแค่พอท่วมใช้ไม้คนให้กากน้ำตาลเนี่ยละลายน้ำก่อนเราจะใช้เวลาหมักอยู่2 สัปดาห์ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนี่ก็เป็นน้ำหมักไล่แมลงจากใบเตยพร้อมที่จะใช้งานแล้วใช้ในอัตราส่วนน้ำหมักไล่แมลงจากใบเตย100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรจะนำมาฉีดพ่นพืชผักสวนครัวโดยการฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มฉีดพ่นในช่วงเย็นพวกแมลงศัตรูพืชจะออกมาหากินในช่วงกลางคืนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะมาฉีดพ่นในช่วงเย็นเป็นการช่วยในการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีความปลอดภัยและวิธีการทำก็ง่ายทำแล้วใช้งานได้เป็นอย่างดีถือว่าเป็นการทำการเกษตรแบบยั่งยืนทำให้เราเนี่ยพึ่งพาตนเองได้โดยไม่ต้องไปพึ่งสารเคมีต่างๆการทำน้ำหมักใบเตยเพื่อไล่แมลงสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำหมักใบเตยเพื่อไล่แมลงเตยเนี่ยถือว่าเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งหรือเราจะเรียกว่าเป็นเครื่องเทศก็ได้นะครับเตยจะมีคุณสมบัติทางยาทางสมุนไพรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะที่เราใช้เป็นใบเตยมาทำเป็นน้ำหมักเพื่อที่จะไล่แมลงนะครับโดยธรรมชาติเนี่ยเตยจะไม่มีแมลงศัตรูเราจึงนำเอาคุณสมบัติที่ดีเหล่านี้นะครับมาทำเป็นน้ำหมักไล่แมลงซึ่งหลังจากที่เราใช้งานไปแล้วก็จะทำให้รสชาติของพืชผักเปลี่ยนไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งทำให้พวกเพลี้ยพวกแมลงเข้าใจผิดเขาก็จะไม่เข้ามาทำลาย สำหรับอุปกรณ์นะครับเตยใช้อยู่ครึ่งกิโลจะมีไม้คนมีมีดกากน้ำตาลใช้อยู่ประมาณ100 ซีซีถ้าเกิดไม่มีกากน้ำตาลเราก็สามารถที่จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงได้นะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์ใช้ในการย่อยสลายตัวนี้ถ้าเกิดไม่มีใช้เป็นจุลินทรีย์อย่างอื่นแทนก็ได้มีน้ำเปล่าภาชนะหมักพร้อมฝาปิด สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกหั่นเตยก่อนเราจะหั่นเตยให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะง่ายในการดึงเอาสรรพคุณต่างๆในใบเตยออกมาให้ได้มากที่สุดหั่นยิ่งเล็กยิ่งดีนะครับหั่นเรียบร้อยเราก็จะนำเตยที่หั่นแล้วเนี่ยใส่ในภาชนะหมักเติมกากน้ำตาลลงไป100 ซีซีต่อไปก็จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยเราจะใช้500 ซีซีถ้าเกิดหัวเชื้อจุลินทรีย์หรือจุลินทรีย์ต่างๆที่ท่านทำเองสามารถที่จะใช้แทนน้ำได้เลยเติมให้ท่วมใบเตยลงไปเลยเพราะการใช้จุลินทรีย์เนี่ยยิ่งใช้เยอะยิ่งดีเพราะว่าจะช่วยดึงเอาสรรพคุณต่างๆออกมาได้เร็วขึ้นจากนั้นเราก็เติมน้ำแค่พอท่วมใช้ไม้คนเพื่อที่จะให้กากน้ำตาลเนี่ยละลายน้ำก่อนคนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะปิดฝาถือว่าเสร็จวิธีการทำนะครับ การดูแลรักษาเนี่ยเก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดีในการหมักตัวของใบเตยมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาให้เราหมักไปสักระยะหนึ่งประมาณสัก 4-5 วันแล้วให้เรามาคนอีกครั้งหนึ่งให้เขาโดนน้ำอย่างทั่วถึงนะครับเราจะใช้เวลาหมักอยู่2 สัปดาห์ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นน้ำหมักไล่แมลงจากใบเตยที่เราหมักแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วก็จะเป็นน้ำเป็นสีน้ำตาลตัวนี้เราสามารถที่จะนำไปฉีดพ่นไล่แมลงได้ดีซึ่งอัตราส่วนในการใช้งานก็คือเราจะใช้ในอัตราส่วนน้ำหมักไล่แมลงจากใบเตย100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรเทลงในถังพ่นเลยปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากันสามารถที่จะนำไปฉีดพ่นพืชผักต่างๆได้นะครับครับเราก็จะนำมาฉีดพ่นพืชผักสวนครัวโดยการฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเย็นเพราะว่าพวกแมลงศัตรูพืชชนิดต่างๆเนี่ยจะออกมาหากินในช่วงกลางคืนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะมาฉีดพ่นในช่วงเย็นเพื่อที่จะเป็นสารไล่แมลง น้ำหมักสูตรนี้นะครับสามารถที่จะใช้ในการไล่พวกแมลงต่างๆที่เป็นพืชผักสวนครัวได้ดีไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นมะเขือเป็นพวกผักกินใบต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ได้ดีนอกจากนี้แล้วนะครับเรายังสามารถที่จะใช้กับพวกไม้ดอกไม้ประดับได้รวมถึงพวกต้นกล้าของไม้ต่างๆน้ำหมักสูตรนี้เป็นน้ำหมักที่เราดึงเอาคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหยของใบเตยมาใช้งานตัวน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะเสื่อมสภาพไปหลังจากที่เราหมักเกิน6เดือนควรที่จะใช้งานในช่วงระยะเวลาเพียงแค่6เดือนแล้วค่อยทำใหม่ส่วนกากที่เหลือจะเป็นใบเตยส่วนที่เหลือสามารถที่จะนำไปเป็นวัสดุบำรุงดินได้นะครับทำเป็นปุ๋ยหมักได้โดยปกติแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้งานได้ทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้งหรือถ้าเกิดมีน้ำหมักสูตรอื่นที่มีคุณสมบัติในการไล่แมลงเราก็สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนกันได้ก็คือเราไม่ควรที่จะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งเป็นประจำเพราะว่าแมลงจะเกิดการคุ้นเคยแล้วก็ไม่สามารถที่จะไล่ได้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเองปลูกจำนวนไม่มากแล้วก็มีเตยอยู่ในสวนร่วมกับผักสวนครัวอยู่แล้วท่านสามารถที่จะนำเอาเตยมาทำเป็นน้ำหมักไล่แมลงได้เพราะว่าใบเตยจะไม่มีโทษไม่มีพิษใดๆทั้งสิ้นเป็นการช่วยในการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีความปลอดภัยและวิธีการทำก็ง่ายสามารถที่จะทำแล้วใช้งานได้เป็นอย่างดีซึ่งการทำน้ำหมักไล่แมลงจากเตยถือว่าเป็นการทำการเกษตรแบบยั่งยืนทำให้เราเนี่ยพึ่งพาตนเองได้โดยไม่ต้องไปพึ่งสารเคมีต่างๆการทำน้ำหมักใบเตยเพื่อไล่แมลงสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ